NGT48 48 Group กลุ่มที่ 5 ในญี่ปุ่น NGT ย่อมาจากอะไร คำตอบก็คือ นีกาตะ นีกาตะ 48 แล้วจังหวัดนีกาตะอยู่ที่ไหนกัน ดูตามแผนที่ประเทศญี่ปุ่น นีกาตะอยู่ทางเหนือของโตเกียวอย่างที่เห็น นั่งรถไฟชินคันเซ็น 2 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ลงรถไฟที่สถานีนีกาตะ แล้วก็เดินอีก 10 นาที ใกล้นิดเดียวเดินไม่ยากเลย หรือจะขึ้นบัสไปก็ได้เหมือนกัน ถ้าโชคดีจะได้เจอบัส NGT ด้วย บันไดซิตี้ เลิฟล่าทู นี่คือที่ที่ theater ตั้งอยู่ ขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้น 4 เป็นบันไดสู่สวรรค์ของพวกเราเหล่าโอตะ ก็จะได้ยลโฉม NGT48 Theater อันงดงาม นกโทกิที่เห็นเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนีกาตะและ NGT48 เช่นกัน มาดูข้างในกันครับ ขอบคุณที่รับชมครับ